สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตร ในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามในส่วนของสภาพอากาศวันนี้นะครับ หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อได้นะครับหลังจากที่เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา มีในส่วนของฝนตกลงมานะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคอีสานภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะครับ สำหรับวันนี้ยังคงมีโอกาสนะครับเดี๋ยวมาเช็คว่าพื้นที่ไหนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับในช่วง โดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆนะครับจะเริ่มมีฝนนะครับถ้าดูตอนนี้ดูจากโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปก็จะเห็นนะครับว่า ตอนนี้ยังไม่มีฝนนะครับจนกระทั่งประมาณนี่นะครับประมาณเที่ยงนะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะมีฝนนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์อากาศเป็นการคาดการณ์โดยใช้ข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับ ถ้าดูในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับก็แถวภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีตราด จันทบุรีตราดระยองนะครับแล้วก็แถวอำเภอแกลงนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับวันนี้ ในช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาแล้วก็โซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับแถวหนองคาย บึงกาฬอุดรธานีด้านบนนะครับรวมทั้งสกลนคร แล้วก็แถวชัยภูมิแถวเพชรบูรณ์นะครับภูเรือเลย มีโอกาสเกิดฝนนะครับนี่คือโมเดลช่วง ประมาณเที่ยงวันนี้นะครับโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็เมื่อเช็คในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองตามโมเดลนะครับโซนอีสานตอนบนยังมีโอกาสเกิด พายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับแถวหนองคายแถวอุดรนะครับบางส่วนนะครับวันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เกิดทั้งหมดนะครับขอนแก่นแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็จันทบุรีตราด ถ้าดูจากโมเดลในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อได้นะครับ ในหลายๆพื้นที่ แล้วก็พอในช่วง สิบสามนาฬิกานะครับถ้าดูจากแนวโน้มฝนนะครับก็จะมี ยังคงเป็นโซนจุดเดิมนะครับนี่นะครับแถว อีสานตอนบนนะครับบึงกาฬหนองคายอุดรธานีบางส่วนนะครับ แล้วก็แถวสกลนคร รวมทั้งในส่วนของ ขอนแก่นนะครับขอนแก่นแล้วก็เพชรบูรณ์ แล้วก็รวมทั้งในส่วนของระยองจันทบุรีตราดนะครับภาคใต้เริ่มจะมีโอกาสมีฝนนะครับ ประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสงขลานะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้นะครับก็จะมีในโซน จุดตรงกลางเนี่ยชุมแพนะครับ ตรงขอนแก่นรอยต่อระหว่างขอนแก่นกับชัยภูมินะครับชุมแพเกษตรสมบูรณ์นะครับโซนนี้ แล้วก็หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับแล้วก็รวมทั้งแถวปากช่อง แล้วก็แถวสกลนครตรงนี้นะครับสกลนครรวมทั้งบึงกาฬนะครับ มีโอกาสเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้ แล้วก็เช่นเดียวกับนี่นะครับจันทบุรีระยองตราดนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับ พอบ่ายสองนะครับบ่ายสองดูจากในส่วนของ แนวโน้มการเกิดฝนนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แถวนี้นะแถวนครพนมสกลนครนะครับ อุดรธานีหนองบัวลำพูบางส่วนนะครับภูเรือเลยนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์ชุมแพขอนแก่นแล้วก็ชัยภูมินะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้รวมทั้งในส่วนของ โคราชนะครับด่านขุนทด นครราชสีมาสีคิ้วโชคชัยคอนบุรีนะครับปากช่องโคราชมวกเหล็กสระบุรีนครนายกนะครับ รวมทั้งในส่วนของปลวกแดงระยองชุมแสงหนองใหญ่แกรงนะครับ สอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุงตราด มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ รวมทั้งอีสานตอนใต้แถวบุรีรัมย์นะครับแถวโคราช นี่คือโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานีสตูลนครศรีธรรมราชสงขลาหาดใหญ่นะครับฝั่งนี้มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลแล้วก็พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนก็ มีนะครับสกลนครนครพนมนะครับโซนนี้แล้วก็ ภูเรือเลยนะครับนากลางหนองบัวลำพูน้ำสมนายงอุดรนะครับแล้วก็ชุมแพขอนแก่น โคราชนะครับคอนบุรีนางรองบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับโซนนี้บุรีรัมย์ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับแล้วก็ในส่วนของพระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ สีแดงเข้มก็คือเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองค่อนข้างเยอะนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ นี่คือโมเดลในช่วง สิบสี่นาฬิกาวันนี้นะครับโดยทั่วโดยมากก็จะเป็นช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ พอ สิบห้านาฬิกาก็ยัง คงกระจายตัวตามจุดเดิมนะครับ สิบห้านาฬิกายังคงเป็น โซนแถวนครพนมสกลนครอุดรด้านล่างขอนแก่นด้านบนนะครับเลยหนองเลยหนองบัวลำพูหล่มสักเพชรบูรณ์นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับ พระนครศรีอยุธยาสระบุรี จันทบุรีตราดระยองชลบุรีนะครับหัวหินประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังหาดใหญ่นะครับ นี่คือโมเดลช่วง สิบห้านาฬิกานะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ไปดูช่วง สิบหกนาฬิกา ฝนมีโอกาสจะ ยังคงมีโอกาสตกเยอะนะครับวันนี้โดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับ แถวนครราชสีมานะครับ นครราชสีมาคอนบุรีปากช่องนางรองบุรีรัมย์นะครับบำเหน็จนรงค์บัวใหญ่ชัยภูมิ พยัคฆภูมิพิสัยบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ เลยภูเรือ นากลางนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์ชุมแพนะครับอุดรธานี แถวสกลนครนครพนมนะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้มุกดาหาร ร้อยเอ็ดยโสธรบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ โซนนี้นะครับยังมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ ชลบุรีระยองแกลงจันทบุรีนะครับตราด สระแก้วนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ กรุงเทพมหานครราชบุรีสวนผึ้งนะครับเพชรบุรีหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์บางสะพานชุมพรนะครับ สุราษฎร์ธานีกระบี่ คุระบุรีนะครับพังงาตรังนะครับหาดใหญ่สงขลานครศรีธรรมราชนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับ ในช่วง สิบหกนาฬิกาตรงนี้แล้วก็ถ้าดูจากข้อมูลของ โอกาสที่จะเกิดพายุนะครับสายฟ้าโคราชนะครับตรงจุดตรงนี้โคราชบุรีรัมย์นางรองสุรินทร์นะครับ บัวใหญ่พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามนะครับ ส่วนนี้มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฤดูร้อนได้นะครับถ้าดูจาก สีของ โมเดลตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นสีแดงเข้มยโสธรนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มุกดาหารนะครับอำนาจเจริญ เดชอุดมอุบลราชธานีนะครับ ด้านบนก็จะเป็น เลยนะครับเชียงคานน้ำโสม หนองบัวลำพูนะครับ บึงกาฬพรเจริญนะครับนี่มีโอกาสเกิดนะครับชัยภูมิ พระนครศรีอยุธยาสวนผึ้งราชบุรีนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ถ้าดูจากในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังคงมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อนะครับ ภูเก็ตตะกัวป่านะครับตรัง หาดใหญ่สงขลาฝั่งนี้นะครับมีโอกาสเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องนะครับดูจากโมเดลตรงนี้ถือว่ายัง คงมีโอกาสที่จะเกิดได้ต่อเนื่องนะครับพอดูช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็เริ่มที่จะหายไปนะครับมาในช่วงบ่ายถึงค่ำเบียแก่นะครับนี่ โมเดล สิบเจ็ดนาฬิกาของพื้นที่เกิดฝนนะครับอุบลราชธานีกาฬสินธุ์ แถว ยโสธรครับอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับนางรอง โคราชนะครับบัวใหญ่ชัยภูมิบ้านไผ่นะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ แล้วก็ฝั่งตะวันออกเป็นตราดนะครับส่วนภาคใต้ก็ยังคงเป็น ระนองภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ แล้วก็แถวพัทลุงหาดใหญ่สงขลาสตูลยังคงมีโอกาสที่จะ เกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ รวมทั้งในโซนหนองคายนะครับด้านบนนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ พอช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับเดี๋ยวมาดู สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับแถวโคราชนะครับโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ จนถึงบุรีรัมย์แล้วก็มหาสารคาม ยังมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ก็จะเป็น สุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตตรังนะครับหาดใหญ่สงขลายะลานะครับ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้สวนผึ้งราชบุรีนะครับตรงนี้ สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ ไปดูช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ สิบเก้านาฬิกา ก็เริ่มที่จะหายไปแต่ฝั่งนี้นะครับมีโอกาสเกิด พายุฝนฟ้าคะนองต่อแถวอีสานใต้นะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับสุรินทร์ โซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากโมเดลระนองตรังนะครับหาดใหญ่สงขลายะลานะครับ จากโมเดลตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับในส่วนของ ลักษณะฝนในช่วงนี้นะครับ เป็นโมเดลในช่วงนี้นะครับก็ พอช่วงประมาณ ทุ่มสองทุ่มก็ยังคงอยู่โซนฝั่งอุบลราชธานีนะครับอีสานใต้ ยังมีโอกาสเกิดในส่วนของฝนได้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุสายฟ้าตั้งแต่ช่วง สิบห้านาฬิกากระจายตัวได้ดีนะครับแล้วก็พอ สิบเจ็ดนาฬิกาก็ยังโซนนี้นะครับ โซนอีสานฝั่งตะวันออกนะครับอำนาจเจริญ อุบลราชธานีโซนนี้นะครับร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ มีโอกาสเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับ นี่คือ สิบเจ็ดนาฬิกาพอ สิบเก้านาฬิกาก็หายไปนะครับจะมาแช่อยู่ฝั่งนี้นะครับอุบลราชธานี มุกดาหารโซนนี้นะครับ ที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับ เป็นโมเดลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับ ก็ถือว่าหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็จะมีอัปเดตทุกวัน ช่วงเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก แอปพลิเคชัน windy ดอท คอม นะครับเป็นข้อมูลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy ดอท คอม แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ